ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านนะครับ คลิปนี้พอกันอีกนะครับ ถือหน้าว่านนะครับมาเกี่ยวเข่านะครับเพื่อนบ้านลงแขกเกี่ยวเข่ากัน มาสุดท้ายหมู่ มาบ่ทันหมู่เพิ่นละเพิ่นลงเกี่ยวละมาสวยจักหน่อย โอ้แน่น่า คันแท้เพิ่นหกขนาดเลี้ยวกับเวนฮอดกัน ลงไปซองเมืองว่า มีไผแหน่มามื้อนี้ นะครับ นะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามซอยกันเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นประเพณีอีสานบ้านเฮา นะครับประเพณีเก่าๆดั้งเดิมมาพุ่นละเออลงแขก เกี่ยวข้าวกัน เกี่ยวต่อตะของมันบ่แล้วเด้ เฮ็ดงานหลายอย่างหลายทางสมัยซุมื้อนี้ เอิ้นหมู่มาซอยละ ถือว่าลงแขกเกี่ยวข้าวกัน ไปเอาลงไปซ้อมดูเพิ่นเฮ็ดกันอย่างแนวทางใต้พุ่น โอ้พี่น้องเห็นรถกิมมิมอยู่พุ่นละ โอ้ ตอนเพิ่นปลูกสวนดอกไม้บ่นี่ เลี้ยงเห่อๆอยู่นี่มั้ย ว่ามันเฮ็ดสวนดอกไม้ไว้
ซ้ำกอดแอวอัน
โอ้ฟังเสียงมาหลายคนอยู่มาหลายคนอยู่พี่น้องหลายคนอยู่
ร่องร่อง ว่านร่องเก็บว่านกับนาย ยังมากอดแอวซื่อๆน่าจะแกว่า
ลองดู ใครเนี่ย
เฮ็ดจังไดอีกว่าซั่นดอก จะว่าหลายคนหลายคนอยู่นี่ ซุ่มอยู่บนต่อว่านนี่ อันดอกอันนี้เฮ็ดจังไดนี่ป้า
หลายอยู่หลายอยู่
เอาไปนำด้วยกันเลยบ่ เนาะ เกี่ยวไปเลยเขาเรียกว่าได้ดอกโอ้ยอย่าทายเขาหลุดจากอายเว้ย พี่น้อง
โอ้ยเป็นไง
มาเอาพันมาเอาพันดอก ดอกยังเกาะนี่เวก
ยา
หญ้ายังเกาะ
อย่าเพิ่ง
หญ้าพึ่ง ดอกดอกซากุระประเทศไทย เอาไปเอาแนวแต่ว่าสิว่าได้เว้าควบก็เป็นศาสตร์อยู่เด้อ
มาเป็นเรื่องประเทศไทย ศาสตร์กินบ่
แม่
แต่ว่ามันศาสตร์
บ่ศาสตร์พินละ
ให้มันบานคักๆบานสะพังคักๆจังคายลูกมันน่ะ ยังงาม
โอ้ยอย่ามาถ่ายเด้อใครจะว่าเกี่ยวของบ่เปลี่ยน
เดี๋ยวลงเฟซเด้อ
เบิ่งพื้นที่โดยรอบกัน
ว่าแล้ว
ลงไปไกลเด้อเอาไว้เจ้าของเบิ่ง
ตรงโลดเขาเจ้าสิว่าขอพันน้ำแน่เนี่ย
บ่ได้เอาลงเฟซดอกลงยูทูบ ว่าแท้กะ เฟซลง ยูทูบ ซื่อ อย่าไปลงไกลได้ลงใกล้ๆนี่ มาเด้อมาเกี่ยวเขาพันดีว่าซั่น
อ่ะ ส่งคือสีแล้วอยู่ดอกมื้อนี้เบิ่งส่ง
มันบ่คือตกสะดุ้งเด้อ บ่คือยกย่อเด้อไม่ไงผมบ่ได้ห้องเด้อพ่อใหญ่ดูนเอ้ย สามคนกระมึนแหม่พ่อใหญ่ดูนไปจอบแหม่
บ่
เขาบ่ได้เอาเม็ดเนาะโอ้บ่ได้เอาหญ้าเนาะ ถ้ามันแห้งแล้วรถสี
สีสิว
ออกบ่มีไล่น้ำมูน่ะ
ไล่แล้วสิส่งเทศทั้งประเทศแล้วเพื่อน
แล้วแต่แล้ว
บ่ได้
ผู้ได้เป็นเพื่อน
แต่หมูสิไล่ไปเด้
ผมบ่มีไล่แล้วบริษัทไปเนาะ
ตาสดาส่งอัน ส่งน้ำประปาเมื่อวานนี่ก็แค่ใจว่าบัตรบุญที่คือเป็นตะมวนแต่ว่าตรงนี้ว่าอยู่
มันเป็นน้ำ
เป็นบ้านดิ
เกินบ้านเด้
พ่อยังอยู่พ่อหมูบ่ บ่ล่ะที่งานผมเลย
โอ้คนนี้ก็
ท่าน
รัดตลอดเลยวะ
ท่านเร็วเลย
บ่นี่นะนี่นะ
เออ ฮะ
นี่นะ
เจ้ามาดักหน่วงเด้อ
มันหมา
แน่
มันนอนหยังบ่มันมีหมองนอนพร้อมนะ โอ้ยแม่นล่ะนี่มันก็นอนเรียนรู้แต่บ่แม่นมือเดียวเนาะ
อืม ถ้ามันตีนบ้านกันมันบ่แม่นหมานี่ งั้นคนมาเบิ่งหมอลำนี่ส่วนกันมานอนกลางป่าเขา
นี่
เป็นไปได้สุอย่างเด้หน้าตีนบ้านแต่ว่าหน้าไก่บ้านบ่มีคนบ้านเราดิ เอาคือไปทายเอาสนาแล้วเสีย
เร็วเนาะ
เร็วเร็วก็
เร็วเร็ว
นี่ว่ามันเร็ว
เร็วที่มันเร็วดิ
ระวังขาได้ยืนถือกล่องอยู่มันเกี่ยวบ่ได้ธรรมดาเด้
ว่างกันเป้งหรือว่างกัน
ไม่ ใจกันกับคนหน้าน้อยได้ดันนี่ นี่ไก่กันเนาะคุณลุงว่าดิ เอาท่านบ่ ได้พี่
ไอ้มันอยู่ว่าเถิงเจ้าก็เจ้าไปแล้ว
คือป่ะ
เออ
เอาจ้าเข้าไปจ้าเข้าไป ใกล้เห็นสินไส้แล้ว
ตั้งให้อยู่ที่ผมเพิ่งไปเร็ว
ว่าจะว่างกันเหยียกบ่ได้มู่ไปหลายแล้ว
เนี่ย จับปะนี่เอาทีแล้วเฮ็ดจังซี่ปะนี่ลูกว่า
โอ้โหเลยสั่น
แม่น แสดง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 
โอ้ยว่าจะบ่มาไกลนา บรรยายไปน้ำเนี่ยล่ะบรรยายไปน้ำเนี่ยล่ะ บ่รู้ว่าเฮ็ดหยังด้วยเนี่ย
กำลังเก็บบักหอย
วันนี้นะเราจะบ่บันดันตัว
แล้วครับช่วงนี้กำลัง เร่งมือกันเข้ามาแล้วเพราะ สุดกันแท้นี่ก็จิมัน มันก็จิเหลืออีกให้หน่อยนึง โอ้ละ
ผู้ว่า
ลุงนนท์
ผู้ว่าเพิ่นนั่นว่าที่เกี่ยวผู้เดียวให้นั่น
ไกลละไกลละ
มองพันลงมาจักเกีย
มามาจ้าเข้ามาจ้าเข้ามา
ฮะ
พุทธหอดกันแท้ก่อนอย่าให้กินน้ำก้อนหมูนี่
เราทั่ววันจะแก่ได้ยังโดน
ละตั้งปีละตั้งหยางหกปี
เอาผู้ใดหอยกันแท้ผู้นั้นกินเราทั่ววันก่อนเด้อ แหมอีกละ
อันนั้นนะ
ไม่ไม่ไม่มันรู้อยู่หัวข่อยดิ
เกี่ยวเขา ผู้ที่สอง
อย่าไปคว้าง
แห้งไอ้ฟ้าเหี้ยแตก
บ่น้ำดอกเราแก้วแก้วบอก
อืมใครอยู่ขันแก้วบวงเจ้าเจ้าทายเอานมเด้อผู้ยิ่งอ่อนก็อย่างนี้เห็นนมพยาบาล
แม่แก้ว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 ของปะน้อมนี่บัดนี้ เออแก้วของปะน้อม
แก้วแม่ประนอมมันบ่เป็นแก้วบ่เป็นแก้วแม่ลำดวนมันบ่
มันเป็นแก้วลำดวนนี่บัดนี้
น้ำพริกแม่ประนอมเหรอ
น้ำพริกแม่ประนอมเนี่ย อันนี้อันนี้สายตรงเลยเนี่ย
ที่ให้เป็นคนยังไปแย่งมาอยู่เนาะ
อย่างนี้ครู
หัวหน้าเอาเรื่องไป โอ้
โอ้
ห้าตะวันมูแล้ว
ให้แอดมินบ่
เอ
เอฟ ซี
คอมเมนต์คอมเมนต์ ใจลูก ยินมากเดี๋ยว
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ
เฮากระดังตัวนี้
มาหน้าบ้านมื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็ กินข้าวแล้วครับ
ได้ไหมหน้าไฟวานได้ไหม
กินข้าวแล้ว หน้า หน้ามาหน้าอสเพิ่นนี่ละอสในทีมงานบ้านโคกลางเฮานี่ละ
อสแหว
อืมอสอันใหม่เพิ่น เพิ่นสิฆ่าหมูเลี้ยงจักตัวอยู่ดอก ฟังข่าวเบิ่ง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็
อันนี้อันนี้กำลัง
อยู่ดีอยู่ดีมีแห้งทุกคนนะครับพอกันคลิปไปเจ้าคลิปนี้ก็ ขอขอสวัสดีครับ
กินมาไปดู